สวัสดีครับ FC หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ หน่วยนี้ครับที่ได้แนะนำหน่วยของท่านมานะครับ ทางผมก็ได้ นำภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ใน Facebook ของท่านนะครับ มาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำหน่วยหนังแปลงนะครับชายแดนไทยลาวนะครับ หน่วยนี้ก็คือก้องเพชรภาพยนตร์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านคอแลนนะครับอำเภอบุญฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับ ก้องเพชรภาพยนตร์นั้นก็จะมีบริการหลายอย่างนะครับ ในเครือข่ายของก้องเพชรภาพยนตร์หรือก้องเพชรซาวด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับคาราโอเกะนะครับ หนังกลางแปลงแล้วก็รถแห่ ไฟประดับสวยๆนะครับ ในงานพิธีการต่างๆนะครับ สำหรับทีมงานก้องเพชรภาพยนตร์นั้นก็ รับจัดฉายภาพยนตร์ในระบบดิจิตอลนะครับ มีหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับเจ้าภาพในเขต อำเภอบุญฑริกและก็อำเภอใกล้เคียงในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพนะครับ ในหน้างานปีนี้แล้วก็ปีไหนๆนะครับ ถ้าอยากจะ หาหนังสักจอนะครับ ในราคาไม่แพงได้หนังใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก้องเพชรซาวภาพยนตร์ หรือก้องเพชรภาพยนตร์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับภาพประกอบในวันนี้ก็จะมี ภาพสวยๆนะครับ หลายภาพทีเดียวนะครับ เป็นผลงานของก้องเพชรซาวนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ที่ยังจัดฉายอยู่นะครับ ว่าจะเป็นภาพการฉายแบบล้อมผ้านะครับ การฉาย กลางแปลงทั่วไปนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับ ที่อยากจะชมหนังกลางแปลงใหม่ๆนะครับ ในราคาไม่แพงก็อย่าลืมนะครับก้องเพชรสาวภาพยนตร์หรือก้องเพชรภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็คงจะ จบเรื่องราวแนะนำหน่วยหนังกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ